สวัสดีครับคุณผู้ชม ขณะนี้คุณกำลังรับชมรายการ ครูพุ่มพวง ความรู้สู่ชุมชน รายการสารคดีแบบเรียลลิตี้ที่จะพาออกไปติดตามเรื่องราวของเครือข่ายครู จากโครงการก่อการครูในหลากหลายพื้นที่ที่ร่วมกันแลกเปลี่ยนข้อมูลความรู้ และช่วยกันออกแบบหน่วยการเรียนรู้เคลื่อนที่ที่เปรียบเสมือนกับรถพุ่มพวง ที่เข้าไปจัดการศึกษาให้กับเยาวชนในชุมชนในช่วงวิกฤตโควิด -19 โดยมีพื้นที่ทำงานอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น ศรีสะเกษ กาฬสินธุ์ เชียงใหม่ และนครสวรรค์ เพื่อสร้างนิเวศการเรียนรู้ใหม่ที่มีการเชื่อมร้อย ครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชนเข้าด้วยกัน และช่วยเหลือนักเรียนที่มีความไม่พร้อม ทั้งในเรื่องของอุปกรณ์ เครื่องมือสื่อสาร และเวลาในการดูแลการเรียนรู้ของผู้ปกครอง รวมระยะเวลาในการจัดกิจกรรมทั้งหมด 3 เดือน ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน ถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2563 และจากนี้ไปตลอด 3 เดือนของการกระโดดเกาะรถพุ่มพวง ไปกับคุณครูในพื้นที่ต่างๆ เราจะได้เห็นว่าการเรียนรู้สามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ ไม่จำกัดแค่ในห้องเรียน หรืออยู่แค่ในโรงเรียนเท่านั้น ตลอดจนเห็นบทบาทใหม่ของคุณครู ที่ไม่ได้เป็นเพียงผู้สอนหรือคอยชี้นำเด็กๆอีกต่อไป แต่เป็นการทำหน้าที่เหมือนโค้ชที่คอยพัฒนาทักษะแนะนำและพาผู้เรียนไปถึงจุดหมายปลายทางที่พวกเขาอยากจะรู้ จากในตอนที่แล้วเราได้กลับไปที่โรงเรียนเทศบาลบ้านโนนชัย กับกิจกรรมสิทธิเด็กในชั่วโมงบูรณาการกันไปแล้ว ในวันนี้เราจะมาที่โรงเรียนเทศบาลคุ้มหนองคูจังหวัดขอนแก่น ไปดูการทำกิจกรรมรถพุ่มพวง ในวันที่โรงเรียนทำการเปิดเรียนตามปกติกันครับ โดยจะเป็นการชวนเด็กๆ มาทำกิจกรรมเสริมเข้าฐานเรียนรู้เพิ่มเติม ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนไปถึงระดับชั้นป.6 กันเลย โดยแต่ละฐานนั้นจะได้ทำอะไรบ้าง ไปดูพร้อมกันเลย
โรงเรียนก็มีมาตรการเรื่องของการคัดกรองเด็กนะคะ ก็จะเห็นว่าตั้งแต่เดินเข้ามาในโรงเรียนเราก็จะมีการวัดไข้ล้างมือ สวมหน้ากากอนามัย แล้วก็พยายามที่จะมีการเว้นระยะห่าง ซึ่งอันนี้คือเราก็จะทำทุกๆวัน ระหว่างวันถ้าเด็กมีไข้อะไรเงี้ยเราก็จะ ติดต่อผู้ปกครองให้ผู้ปกครองมารับกลับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีอย่างหนึ่ง เพราะปกติแล้วถ้าเด็กมีไข้เนี่ยเราก็จะให้ทานยาแล้วก็พักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นการป้องกันของโรงเรียนด้วยค่ะ กิจกรรมช่วงเช้าของเราเนี่ยกิจกรรมจิตศึกษาคือการกลับมารู้เนื้อรู้ตัว การกลับมาตั้งหลักตั้งใจเพื่อที่จะได้เปิดใจรับองค์ความรู้ใหม่ๆ ในแต่ละวันเราจะมีกิจกรรม 14 จังหวะ ให้เขาได้กลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้น นับไปพร้อมกันนะคะ เมื่อไหร่ที่เรากลับมารู้เนื้อรู้ตัวกลับมาตั้งหลักกลับมามั่นคงในจิตใจมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ต้องสวิงมากชีวิตมันก็ราบรื่นได้อย่างมีความสุขได้ค่ะ กิจกรรมของโรงเรียนเทศบาลคุ้มหนองคูวันนี้นะคะ เป็นหลักสูตรเกี่ยวกับบูรณาการสิ่งแวดล้อมศึกษา เป็นบูรณาการตั้งแต่อนุบาลจนถึงป.6 ที่จะต้องเชื่อมร้อยกัน
กิจกรรมแรกของเราในวันนี้จะเริ่มที่น้องๆชั้นอนุบาล1กันก่อนเลย ว่าแต่ฐานกิจกรรมที่น้องๆจะได้ทำนั้น เป็นกิจกรรมอะไรเหรอครับคุณครู
อนุบาลเนี่ยเขาก็จะเรียนเรื่องวิถีธรรมชาติ เขาก็จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการเล่น การเล่นของเขาก็คือการทำงานของเขา ถ้าเมื่อไหร่เราปล่อยให้เขาเล่นนั่นหมายถึงเขาได้ทำงานละ คุณครูก็จะพาเด็กๆทำกิจกรรมมอนเตสซอรี่ คือกิจกรรมที่ให้เด็กๆได้เลือกที่เขาจะอยากจะเล่น อยากจะทำงานอะไรที่เป็นกิจกรรมเดี่ยว เด็กก็จะอยู่กับตัวเอง ก็หลังจากนี้จะพาไปชมกิจกรรมของพี่ป.1 ป.2 ป.3 ค่ะ เขาจะทำอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
ตอนนี้เราใช้แมสแบบเป็นแมสอะไรคะ เรียกว่าแมสอะไรเอ่ยผ้าหน้ากากอนามัยแบบ ผ้า ทีเนี้ยเวลาเราถอดปุ๊บเราเอาไปไว้ไหน บางคนก็วางไว้บนโต๊ะ เด็กๆลืมไหมคะ ลืมทำหายบ้าง คุณครูก็เลยพาทำ สายคล้องแมสเพื่อช่วยในการเก็บรักษา โอเคไหมคะ เด็กๆรู้แล้วเนาะว่าต้องทำอย่างไร เราจะพูดคุยกันไหมคะในระหว่างเราทำงานของเรา ไม่ เราจะวิ่งเล่นไหมคะ ไม่
สำหรับป.2 เนี่ยป.2 เขาก็จะเรียนเรื่องการปลูกผัก ซึ่งธีมบูรณาการของเขาก็จะเป็นเรื่องของการปลูกอยู่ปลูกกิน พึ่งพาตัวเอง พึ่งพาคนอื่นให้น้อยลงอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ ปุ๋ย เด็กๆรู้ไหมว่ากว่าที่มันจะมาเป็นปุ๋ย มันต้องมีส่วนผสมอะไรบ้าง ขี้หมู ขี้หมา <laughs> ขี้หมาไม่ได้ผสมนะคะ แต่ว่าขี้หมาเขามาขี้ใส่นะลูก ในเมื่อเรามีกระถางที่มันน่ารักสวยงามแล้ว แม่วันก็เลยจะชวนเด็กๆมาผสมปุ๋ย 4 คนแรกคนนั้นจะได้มาช่วยแม่วันนะคะ นับหนึ่งถึงพรุ่งนี้นะคะ <laughs> 1 2 3 ต้นครับ หยิบเลย ใครอยากได้ถุงไหนหยิบเลย แล้วเดี๋ยวเราไปเทกองรวมกัน ขอบคุณอาสาสมัครของเรานะคะ เด็กๆรู้สึกแฮปปี้ เขาบอกว่ามันเป็นทักษะใหม่ที่เขาไม่เคยได้ทำอะไรเงี้ยค่ะ เช่น น้องคนนึงบอกว่า ไม่เคยจับดินเลย ไม่เคยจับขี้หมูเลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมาวันนี้พอเขาได้จับ เขาเกิดความรู้สึกว่ามันไม่ได้เลวร้ายเหมือนที่เขาได้ยินมา แต่มันยังมีข้อดีที่จะสามารถทำให้ผักของเขาเนี่ยโตได้อีกอะไรเงี้ยค่ะ เขารู้สึกขอบคุณ รู้สึกดีมาก แล้วก็ขอบคุณมากที่มีกิจกรรมนี้มาให้เด็กๆได้ทำอะไรเงี้ยค่ะ
ส่วนป.3 เนี่ยก็เช่นเดียวกันก็เป็นเรื่องของการพึ่งตัวเองให้มากขึ้นคือ หลังจากปลูกอยู่ปลูกกินเสร็จเราก็มาทำอยู่ทำกินทำอาหารกินได้ทำอาหารกินเป็นดูแลสุขภาพเลือกวัตถุดิบเลือกซื้ออะไรที่มันเป็นประโยชน์สำหรับตัวเองค่ะ
ที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะลูกนะ ในนี้ก็จะมองเห็นสีสันมีแครอทสี ต้นหอมสีเขียว เห็นไหมน่าทานไหมลูก
เอาฝาปิดค่ะ ทีนี้เรารอนะคะ รอว่าไข่มันจะฟูขึ้นแล้วเราค่อยแต่งหน้าด้วยปูอัด แม่สมพิษจะให้หัวข้อความรู้สึกนะคะ เรารู้สึกยังไง และหัวข้อที่สอง สิ่งที่ได้รับนะคะ เราได้รับอะไรจากการทำกิจกรรมไข่ตุ๋นทรงเครื่องนะคะ
เดี๋ยวพวกเราจะไปดูการเรียนของชั้นป.4 นะคะ เขาจะเรียนเรื่องขยะเป็นศูนย์ค่ะ เพื่อที่จะให้เห็นว่าสถานการณ์สิ่งแวดล้อมปัจจุบันนี้มันมีผลกระทบเยอะมาก ฉะนั้นคุณครูเขาก็จะ สร้างความตระหนักแล้วก็จัดการเรียนการสอนเรื่องขยะเป็นศูนย์กันค่ะ
เปลือกส้มเราจะเป็น ขยะประเภทอะไร ใส่ถังอะไร ใส่ถังสีเขียวรู้ไหมว่า เปลือกส้มนี่ย่อยสลายประมาณ 6 เดือนนะ 6 เดือน
ทีนี้เราจะจำลองภูเขาขยะเล็กๆดู อาจจะให้เด็กๆลองแยกเราไปวางใส่ฟิวเจอร์บอร์ดที่อยู่ตรงกลางถุงก็วางเลยนะลูกไปเทลงไปเลย
เมื่อได้เรียนรู้เรื่องขยะกันแล้ว เด็กๆก็ได้ลองทำการแยกขยะกันตามกลุ่มครับ และนอกจากที่จะแยกขยะกันในชั้นเรียนแล้ว ในช่วงบ่ายๆ เด็กๆก็ได้ลงไปตัดกล่องนมนำไปล้างให้สะอาด แล้วเอาไปทำอะไรกันต่อเหรอครับ เด็กๆ
ตัดครับเพื่อเอาไปรีไซเคิลครับ
ส่วนป.5 ก็จะเป็นเรื่องอาหารและสุขภาพ ฝึกให้เขาได้ทำอยู่ทำกิน แล้วก็ดูแลสุขภาพมากขึ้น เพื่อที่จะให้เขาได้พ้นวิกฤตของการที่จะซื้อขนมหรือเลือกอาหารที่มันทำลายสุขภาพของตัวเอง เขาเองเขาก็ต้องรู้จักที่จะทำกินเองเป็น แล้วก็เน้นเรื่องของการเลือกที่จะ เอาวัตถุดิบหรือทำอะไรที่มันทำลายสุขภาพให้น้อยที่สุด
ให้เราสามารถหยิบได้สะดวกไงอุปกรณ์เราต้องไปอยู่ใกล้ๆกันอันไหนเกะกะมือหนูเอาถอยไปก่อนลูกระวังนะลูกการใช้มีดระวังด้วยนะลูกนะการใช้มีดระวัง ใช่มันอันตรายมีดมันคมด้วย
เดี๋ยวเราจะไปดูกิจกรรมบูรณาการของพี่ป.6 กันนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะเชิญวิทยากรนะคะจากสิ่งแวดล้อมภาค 10 มาเสวนากับเด็กๆ ทักษะที่เด็กๆจะได้ก็คือเด็กๆจะได้ฝึกทักษะเกี่ยวกับการตั้งคำถาม การกล้าแสดงออก ฝึกความเป็นผู้นำ เดี๋ยวป.6 เขาจะมีบทบาทแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
มลพิษจากขยะก็เชื่อมโยงหาแหล่งน้ำด้วย และอย่างที่อาจารย์ยายพูดว่าน้ำก็โยงมาหาเราอีก อาหารที่เรากินก็โยงมาจากสิ่งแวดล้อมเข้ามาหาเรา เพราะฉะนั้นก็กลับไปสู่คำถามแรกที่ว่า สิ่งแวดล้อมสำคัญต่อชีวิตเนาะ
ชุมชนเราหลายๆชุมชนนะเราใช้น้ำแล้วเนี่ย เราเอาไปไหนรู้ไหมครับ ใช้น้ำเสร็จ นะใช้น้ำเสร็จเนี่ยแล้วรู้ไหมจากท่อนี้ไปไหน บางแห่งก็ลงบึงใช่ไหมบางแห่งก็จะไหลไปตามร่องท่อของเทศบาล เทศบาลก็จะรวบรวมเอาไปบำบัดน้ำเสีย
จากช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมาทำให้นักเรียนต้องเรียนทางออนไลน์กันเป็นส่วนมาก แต่ตอนนี้โรงเรียนทุกแห่งได้เริ่มเปิดเรียนกันตามปกติแล้ว คุณครูได้นำการเรียนการสอนแบบออนไลน์ มาประยุกต์เข้ากับกิจกรรมครูพุ่มพวงอย่างไรบ้างครับ
มันก็เป็นประสบการณ์ของพวกเราอย่างหนึ่งทั้งครูทั้งเด็กที่เจอกับสถานการณ์โรคระบาดที่ เราไม่ทันได้ตั้งตัว จริงๆแล้วเรื่องของการเรียนออนไลน์ การใช้เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยถ้าเรา รู้จักใช้เครื่องมือที่ ที่ดีแสวงหา องค์ความรู้จากเครื่องมือพวกนั้นได้อะไรหลายอย่างมันออนไลน์ไปหมดแต่ในขณะที่จะต้องเรียนรู้ยังไงให้เขาใช้สื่ออย่างเป็นประโยชน์
สนุกครับ ได้ทำกิจกรรมเยอะแยะเลยครับ ชอบครับ ได้ใช้สมอง ในหลาย ๆ ด้าน
คุณครูสอนสนุกอะค่ะ มีกิจกรรมให้ทำเยอะ กิจกรรมตอนทำอาหารค่ะ เพราะว่ามันเหมือนได้พัฒนาฝีมือการทำอาหารเรา แล้วก็ช่วยให้เรามีทักษะการทำอาหารด้วยค่ะ ก็ขอบคุณคุณครูมากๆนะคะ ที่ นำกิจกรรมนี้มาให้พวกเราได้เรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆทำให้เรามีทักษะในช่วงปิดเทอมด้วยค่ะ
สิ่งที่ได้เรียนรู้จากโครงการนี้ก็คือการทำงานร่วมกันค่ะระหว่าง ครูกับครู ครูกับผู้บริหาร ครูกับเด็ก แล้วก็ครูกับชุมชน มันเป็นกิจกรรมที่เราเลือกเด็กๆเลือกแล้วทำร่วมกัน กิจกรรมรถพุ่มพวงมันทำให้ทั้งเราและก็เด็กเกิดความเท่าเทียมแล้วเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ให้ตัวเราเองเข้าใจชุมชนมากขึ้น เด็กที่เขาอยู่ในชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ ผู้ปกครองก็เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจที่อยากส่งเด็กมาเรียนกับเราอะไรเงี้ยค่ะ
การเรียนรู้นั้นไม่มีกรอบมาจำกัดหรอกครับว่าต้องมีห้องเรียนหรือไม่ เพราะแค่เราได้ไปเห็นได้ไปลองลงมือทำสิ่งใหม่ๆที่เรายังไม่เคยได้สัมผัส การเรียนรู้ก็เกิดขึ้นแล้วล่ะครับ อย่างที่เราได้เห็นจากกิจกรรมรถพุ่มพวงของโรงเรียนเทศบาลคุ้มหนองคูแห่งนี้ที่ได้นำเรื่องใกล้ตัวมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ และที่สำคัญยังทำให้พวกเขานั้นได้รู้จักชุมชนของตัวเองมากขึ้นไปอีกด้วยล่ะครับ
การจัดองค์ความรู้จัดกระบวนการเรียนรู้มันไม่ใช่แค่เรื่องในหนังสือการที่คุณครูมาช่วยเหลือกันออกแบบแล้วก็ร่วมกันคิดร่วมกันทำลงไปหาผู้ปกครองลงไปหาชุมชนชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยมันจะทำให้บทเรียนมันมีความหมายมากขึ้นอันเนี้ยคุณครูเองก็จะเห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องของโรงเรียนอย่างเดียวแล้วมันจะต้องเป็นเรื่องของชุมชนเรื่องของผู้ปกครองไม่ต้องมารอให้ชุมชนเข้ามาเราต้องเข้าไปหาชุมชนคุณครูจะเห็นว่าบทเรียนตรงนี้สำคัญมากงั้นการจัดบทเรียนบางอย่างก็ขยับไปที่ชุมชนขยับไปที่คนข้างนอกขยับไปที่บริบทแวดล้อมใกล้ๆโรงเรียนเรามากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเขาเห็นเจตนาของครูที่ครูเข้าไปแล้วพอกลับมาเนี่ย เราคอนเน็กกับเขาได้ง่ายขึ้นทั้งครูทั้งเด็กเขาก็จะเรียกแม่รองแม่ครูอะไรอย่างเงี้ยมันสัมพันธ์กันง่ายพอความสัมพันธ์มันง่ายเนี่ยเราจะจัดองค์ความรู้หรือเราจะบอกอะไรกันเนี่ยคือมันก็ราบรื่นกันมากขึ้นค่ะ
แม้จะต้องห่างกันไปในช่วงโรคโควิดระบาดแต่ความใกล้ชิดสนิทสนมของนักเรียนกับคุณครูก็ไม่เคยจะห่างไปตามนะครับเด็กๆยังคงอยากเจอและพร้อมใจจะมาร่วมทำกิจกรรมกับคุณครูกันทุกครั้งเลยครับ
จริงๆแล้วเกือบๆทุกเย็นแหละคุณครูจะออกไปเยี่ยมบ้านเด็ก คือการเยี่ยมบ้านมันก็ไม่ได้ปฏิสัมพันธ์กับผู้ปกครองได้พูดคุยได้ถามไถ่ความสัมพันธ์ของครูกับเด็กเนี่ยมันคอนเนคกันได้ง่ายขึ้น เราก็เอาแก่นของเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์เนี้ยกลับมาทำชื่อมันอาจจะเปลี่ยนค่ะ แต่หัวใจหลักของสิ่งที่เราได้เรียนรู้น่ะมันจะยังอยู่แล้วก็ต่อเนื่องเข้มข้นมากขึ้นค่ะ เจตนาของโรงเรียนเนี่ยไปเพื่อที่จะ ไปด้วยความรักความห่วงใย คือเวลาเข้ามารับลูกเนี่ยรอยยิ้มของเขาการพูดคุยการถามไถ่หรือการที่จะพูดคุยถึงเรื่องลูกหลานของเขาเนี่ยมันทำให้มันพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำแล้วก็มีความหมายมากขึ้นผู้ปกครองชอบมากค่ะ และอยากให้มีอีกด้วยค่ะ
คุณผู้ชมครับ จากกิจกรรมในวันนี้เราก็คงจะได้เห็นแล้วว่า แม้โรงเรียนจะเปิดเทอมตามปกติแล้ว แต่การสร้างการเรียนรู้อย่างหลากหลายยังคงดำเนินต่อไป โดยอาศัยความร่วมมือจากครูทุกคนในโรงเรียนนั่นเองครับ เรียกได้ว่าการเรียนรู้เกิดขึ้นได้ทุกที่จริง ๆ ครับ แล้วกลับมาติดตามรายการ ครูพุ่มพวง ความรู้สู่ชุมชนได้ใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงวันพุธทาง ALTV ช่อง 4 ทีวีเรียนสนุก และในตอนต่อไป เราจะไปกันที่โรงเรียนไร่ส้มวิทยาอำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ที่นั่นจะมีกิจกรรมอะไรรอเราอยู่บ้าง ต้องห้ามพลาดนะครับ เพื่อสร้างเครือข่ายแห่งการแลกเปลี่ยนข้อมูล สร้างพื้นที่ของการสื่อสารของพลเมืองอย่างแท้จริง เราขอเชิญชวนทุกท่าน ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของระบบการศึกษามาร่วมแบ่งปันไอเดีย หรือกิจกรรมที่น่าสนใจในพื้นที่ของท่าน โดยการสแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ เพื่อร่วมปักหมุดสถานที่สร้างเรื่องราว หรือรายงานสถานการณ์ที่น่าสนใจทางการศึกษา ร่วมกับเราทางซีไซ